พิธาลิ้มเจริญรัตน์พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เคยโหวตให้คุณทักษิณมาโดยตลอด แต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ยุคพรรคพลังประชาชนไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมรู้สึกเสียดายที่ประเทศจะได้เริ่มต้นกันใหม่การก้าวข้ามความขัดแย้งการที่เราจะสามารถนิรโทษกรรมให้คนที่โดนผลักออกจากการเมืองโดยความสองมาตรฐานต้องไปอยู่ที่ฝรั่งเศสบ้างไปอยู่ที่ญี่ปุ่นบ้างไปอยู่ที่ออสเตรเลียให้พวกเขาได้กลับมาอยู่กับครอบครัวที่พวกเขาโดนบังคับให้จากไปเช่นเดียวกันการหาข้อยุติหรือหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วรวมถึงคุณทักษิณควรจะได้รับความยุติธรรมแบบนั้นด้วยการที่คุณทักษิณกลับมายังประเทศไทยโดยไม่ได้รับการลงโทษเราต้องมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณก็ถือว่าไม่เป็นธรรมแต่ก็ไม่เป็นธรรมกับคนจำนวนมากที่ถูกกระทำในลักษณะเดียวกันกับท่านหรืออาจจะมากกว่าท่านอาจจะต้องเสียชีวิตที่ต่างประเทศซึ่งก็ต้องเสาะหาข้อเท็จจริงกันเชื่อว่าถ้าทุกคนได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมกันทักษิณก็จะกลับมาประเทศไทยอย่างสง่างามในฐานะที่ผมเคยโหวตให้คุณทักษิณก็ยังเคารพคุณทักษิณอยู่เสมอ
มันไม่ใช่ยุคของเรา เป็นยุคของลูกหลานที่นั่นก็ดูสิเนี่ยพิธาสี่สิบสองเขาจะพูดจะอะไรออกดีเบตมัน smart อ่ะมัน smart คนอายุน้อยๆนี่มันมันคือหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กับปัจจุบันเขาอยู่กับโลกปัจจุบันโลกอนาคต เพราะฉะนั้นเขาจะพูดจาฉะฉาน และเมืองไทยนี่อย่าลืมนะ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี คือเรียนจบได้เข้าให้ตรี คิดเป็นให้โท แต่มันพูดเป็นนี่ให้เอกเลย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องพูดนี่เป็นสำคัญเลย และยินดีกับพรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคใหม่ ที่เป็นพรรคสมัยสอง แล้วขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้นี่ถือว่าเก่งมากนะฮะเก่งเก่ง ทีมงานเก่งก็ในกรุงเทพนี่ถือว่าสึนามิเลยนะ ก้าวไกลทำอะไร ก้าวไกลทำแบบเป็นแบบเหมือนบริษัท เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ย เวลาจะสร้างสินค้าตัวใหม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าที่ ดีมากหรอก ไม่จำเป็นต้องเนียบ เหมือนบริษัทเก่าๆที่แบรนด์ดังๆ สินค้าต้องให้เนียบไปก่อน แต่ว่าไอ้ทางเนียบไม่ต้องเนียบหรอก แต่ให้มันถูกใจลูกค้า เขาซัดไปตรงใจลูกค้าหยาบหน่อย ลุยหน่อย ก็ปรากฏว่าลูกค้าถูกใจ เหมือน เอส เอ็ม อี ที่ทำให้บริษัทใหญ่ๆ เจ๊งไป